ครับขอเชิญแขกรับเชิญของเราเลยดีกว่าน้องตั้วเศรษฐวุฒิอนุสิทธิ์หรือธีร์ฮอร์โมน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตัวครับ
เดี๋ยวนะทำไมต้องเขินกันด้วยอ่ะ
ฮะ
ทำไมต้องเขินกันด้วย
คือไอ้นี่เจอใครก็เขินตลอดตัวเชิญนั่งเลยครับผม
เชิญนั่งเลยค่ะ
ครับผม อ่าให้น้องตัวทักทายแฟนคลับแฟนๆ PlayGang ทางบ้านหน่อยละกัน
ครับ สวัสดีครับ ผมตั้วเศรษฐวุฒิอนุสิทธิ์ครับ
อ่า
อ่ะ
ฮะ
ค่ะ
ครับ
หรือธีร์ฮอร์โมนใช่ไหม
ครับหรือทีใน Hormones The Series ครับ
ใช่ครับผมอ่าในเรื่องเนี่ยธีร์ฮอร์โมนถามกันเลยว่า character ของธีเนี่ยเป็นยังไงครับน้องตัวครับ
character ของทีฮะก็จะเป็นหนุ่มวงโยครับ
อืม
อืม
ซึ่งเล่นฟุตในเรื่องครับ
ค่ะ
แล้วทีเนี่ยเป็นหนุ่มที่ค่อนข้างแบบป๊อปในโรงเรียนพอสมควร
อืมอืม
แต่ทีเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบ มีข้อเสียอย่างหนึ่งฮะ
ครับ
ไม่เคยมีความรักมาก่อนครับใน
อื
เฮ้
ชีวิต
ม
ยคือติ่มขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
<laughs> แล้วไงต่อ
ใช่ครับ แล้วพอได้อยู่มปลายเนี่ยเขาก็มีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งก็คือไอ้ภู
อ่าอ่า
อือฮึ
เอ้ยโอ้ยคนภูนี่หล่อไหมผมว่าหล่อนะ
ครับ อืมผมว่าเฉยๆนะฮะ
โอ้ย เนี่ยรายการนี้ก็มีอยู่แค่เนี้ยชมกันไปชมกันมาเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วเบลจะเหวี่ยงอะไรล่ะเบล
อ๋ออากาศมันหนาวนะเป็นอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะอ่ะถามต่อดี
อ่า
ครับ
กว่าแล้วตอนที่เราได้รู้ว่าเราจะเล่นเรื่องเนี้ยทีมงานติดต่อเราไปว่าไงคะแบบเออให้มา cast หรือว่าล็อกตัวไว้แล้ว
อืมอืม
เอ่อคือตอนแรกเนี่ยคนติดต่อเป็นพี่ป๊อปครับเป็น casting ของพี่องค์ครับ
อืมอืมอันนี้บอกชื่อละเอียดไปไหมบอกชื่อ casting ด้วยอ่ะยังไงต่อ
ค่ะ
ครับเขาก็บอกผมว่าแบบเออเนี่ยมีซีรีส์อยากให้ลองมา cast ดูนะ
ครับ
แล้วพอมาถึงนาดาวปุ๊บเขาก็ให้ผมอ่านบทสักแป๊บหนึ่งเขาก็ให้ผมเข้าไป
อืมอืม
casting
เป็นเป็นฉากไหนแบบพอจะเล่าได้ไหม
เป็นฉากที่ผมเชื่อว่าหลายคนได้ดูไปแล้วในฮอร์โมนนะเป็นฉากที่ต้องกินซูชิกับภูครับ
อ๋อเป็นอยู่ใน
อ่า
อี พี สองเอ้ย อีพี
ค่ะ
สอง
อี พี สองใช่
ใช่ใช่ใช่เขาเป็นฉากกินซูชิ
ใช่เลยครับ ใช่ครับ
แล้วเป็นไงตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราต้องไปเล่นกับผู้ชายอะไรเงี้ยเราเล่น cast ได้ไหมตอน
อืม
cast
อืมตอนแรกคนที่เขาให้มา cast คู่ผมเนี่ยเป็น เด็กที่แบบเป็นเด็กโรงเรียนมัธยมเหมือนกันฮะแล้ว
อือฮึ
อืม
ผมก็ค่อนข้างที่แบบความรู้สึกเหมือนเออเป็นเพื่อนกันนะผมก็เลยแบบค่อนข้างเล่นที่จะแบบไม่ค่อยเขินไม่ค่อยอะไรฮะ
ค่ะ
อ่
อือฮึ
ครับ
า
อือฮึ
อ่าประมาณนั้นอ่าแต่เขาบอกว่า
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคนรอดูทีเยอะมากเลยนะ ที่จะแบบ
อืม
วาดลวดลายฝีไม้ลายมือบนจอ
อี พี ไหนคะ อี พี ไหน
เออเขาบอกว่าเสาร์นี้แล้วนะ
เอ
เสาร์นี้นะ
อ
จะเกิดอะไรขึ้นเสาร์นี้มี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 ยังไง
โห ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าพลาด
ทำไมต้องทำหน้ากุ้มกิ่มเกี่ยวตรงเนี้ยจะทำหน้ากุ้มกิ่มทำไมฮะ
ไม่จะบอกว่าถ้าพลาดเสาร์นี้ไปก็ต้องเสียใจมากเลยนะฮะ
เออ
อ่าฮะ
ใช่ฮะ
ทั้งผู้หญิงและ ผู้ชายนะฮะ
อืม
เออ
นะฮะ
อ่าแล้วเราพอต้องมาเล่นบทบาทอย่างเงี้ยเนี่ยพี่ยงก็คงต้องกังวลนิดนึงเขาก็คงมีจับไปวงเวิร์กชงเวิร์กช็อป
ค่ะ
ครับ
อืมเป็นยังไงบ้างบรรยากาศเวิร์กช็อป
อืมเป็นไงบ้าง แต่แต่ผมได้ข่าวว่าคือผมผมก็รู้แหละไม่ได้ได้ข่าวหรอกผมรู้ว่าคือน้องทีน้องตัวเนี่ยเป็น
โห
character สุดท้ายนะที่ได้มาอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้เลยเพราะว่าเฟ้นหานักแสดงเยอะมากกว่าจะได้ใช่
ใช่
ใช่คล้ายๆ
ไหม
ครับ
กับก้าวเลยเนาะ
อืม
อืม ก็
ทำไมเราถึงแบบช้าขนาดนั้นเกิดอะไรขึ้น
เออเหมือนแบบตอนที่ผมมา cast ใช่ไหมมันก็เป็นเวลาแบบไม่นานหรอกครับแบบพี่ยงถึงสรุปว่าแบบเป็นผมอะไรเงี้ยแต่เหมือนแบบผมตอนนั้นติดช่วงแบบแข่งกีฬาครับของโรงเรียนสาธิตสามัคคีครับที่โรงเรียนผมทำอยู่ก็เลยไม่ได้มีจังหวะที่ว่างแล้วก็มาเวิร์กช็อปด้วยกันครับ
อืม อ่า อืมอืม ครับ
อือหือ
อ๋อก็เลยได้มาเวิร์กช็อปแล้วตอนเวิร์กช็อปช่วยอะไรเราบ้างไหมตอนเวิร์กช็อป
ครับ โหช่วยเยอะเลยฮะเหมือนแบบตอนที่เรามาเวิร์กช็อปครั้งสองครั้งแรกใช่ไหมครับก็ยังเกร็งอยู่ว่าแบบเฮ้ย
อืม ครับ
พี่ทุกคนเป็นนักแสดงที่แบบเฮ้ยมีความสามารถมากเลย
จะบ้าเหรอตัว
อืม โอ้ยเขาบอกพี่พี่ค่ะพี่พี่
เออพูดอะไร อ่ะก็ผมเป็นพี่เขาไหมอะ
พี่พี่หลายคนเลย
อ๋ออ๋อ
ฮะเอออะไรวะเรียกมึงไปอะไรวะวันนี้อ่ะถามต่อดีกว่าแล้วไงแล้วไงต่อ
เออต่อต่อต่อ แล้วยังตอบไม่จบเลยเออเออ
ฮะก็การเวิร์กช็อปก็ช่วยทำให้เราสนิทกันมากขึ้นครับ
อืม
อืม
เราก็ได้รู้จักนิสัยกันมากขึ้นด้วยครับ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
อืม
แล้วเป็นไงพอ
อะไรครับพี่มาร์ท
เดี๋ยวทำไมตัวต้องมองตามอย่างนั้นล่ะ
พอ พอเวิร์กช็อปพี่มารู้สึกยังไงบ้าง
โหช่วงแรกก็เก่งนะเพราะแบบ
อ่าอ่า
ก็ไม่ก็เคยรู้ดูหนังของพี่มาร์ทอะไรมาก่อนนะรู้จักตัวพี่มาร์ทมาก่อนแล้วพอแบบ
อืมอืม อืม
รู้สึกมาเจอตัวจริงแล้วแบบเฮ้ยพี่เขาเป็นคนที่แบบฮาแล้วก็อยู่ด้วยแล้วสนุกอะไรอย่างงี้ฮะ
อย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับผมนี่อารมณ์ดีทั้งหน้าจอและนอกหลังจอโห
เอาสิ เออเอาดิเออ
อ่ะแต่เราพูดถึงนี่ก่อนในเรื่องเนี่ยทีเขารับบทเป็นหนุ่มดุริยางค์ประจำโรงเรียนด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
เป่าเครื่องดนตรีอะไรครับ
ฟลุตครับผม
อืม
เราเป่าเป็นอยู่แล้วไหม
ไม่เป็นครับ
นั่นแหละปัญหาเกิดแล้ว
นั่นแหละ
แล้วทำไงอ่ะ
แล้วพี่ยงจับเราไปทำไงมั่งอ่ะ
ก็จับไปเวิร์กช็อปฟลุตครับก็จะมีการนัดไปที่โรงเรียนสอนดนตรีครับ
อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ให้แบบคนมาสอนว่าเฮ้ยจับอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะต้องยืนแบบไหนถึงจะเท่นะอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
อ่าเราลองโชว์ท่วงท่าซะหน่อยได้ไหม
ครับ โอ้
จออยู่นั่นไฟแดง
เอาเลยฮะ นะ
นี่เออ
เออ อย่างงี้
ไอไอเป่าตอนไหนเขายิ้มทำเป่าต่อไปดิ
อืม
เดี๋ยวทำเป่าดิทำป้าเป่า
อ่ะ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
ครับผม
นี่เมื่อกี้เสียงผมเป่านะคุณผู้ชม
แล้วเป็นไงชอบไหมแบบยากป่ะกับเล่นฟลุตเนี่ย
อ้าว
อืมยากฮะ เพราะช่วงแรกยอมรับเลยว่าเป่าไม่ได้เลย
อือฮึ
อืม
อันนี้ฝึกกี่ฝึกนานไหมคะ
ฮะ ก็ถ้าฝึกที่โรงเรียนก็ฝึกครั้งเดียวครับเบลแต่ถ้า
อ่าฮะ
พี่ยงก็จะให้แบบเอาไปฝึกที่บ้านนะแบบไปยืนกับกระจกอะไรอย่างนี้แล้วก็เอาของพี่สาวเอาของน้องที่รู้จักกันมาซ้อมบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ อืม
อื มเอ้ยแต่ขอบอกว่าตัวนี้อายุเท่าไหร่นะ
สิบหกครับ
สิบหกเองนะคุณผู้ชมเห็นหน้าแก่ๆอย่างนี้
อืม เฮ้ย
อ่ะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่นอ่ะแต่บทบาทของตัวเนี่ยทั้งต้องเล่นเป็นชายรักชายแล้วต้องเล่นเป่าฟลุตด้วยยากไหมกับบทบาทนี้
ฮะ ครับ โห <laughs> ยากครับ
อืมเรายิ่งทำงานกับพี่ยงด้วยใช่ไหม
<laughs> คือ
เออ
ต้องบอกไว้ก่อนว่าพี่ยงเป็นคนที่ทำงานละเอียดมากครับ
ใช่ฮะ
เก็บทุกเม็ดเก็บทุกดอกจริงครับถ้าอันไหน
อือฮึ
อืม
ที่ไม่ดีก็คือไม่ปล่อยผ่านเลยครับ
อืม
อืม
ใช่
ก็ถือว่ายากไป
ค่ะ ใช่
ยากมากเลยครับ
อ่ะอย่างนี้ตัวแต่ตัวก็ต้องเคยมีผลงานก่อนหน้านี้มาแล้ว
ครับก็
มีอะไรบ้างครับผม
ถ่ายโฆษณาเป็นโฆษณากะทิยี่ห้อหนึ่งครับ
อือฮึ
อืม
อืมแล้วก็เดินแบบถ่ายแบบอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อ่า
อื ม
ครับ
มีมีการแสดงอย่างอื่นไหม
อืม
มีดิ มีบอกไปเลยไม่เป็นไร
<laughs> มีฮะเคยเล่นหนังเรื่องอูจินแอมไอครับ
อ่า ตอนนั้นรับบทเป็นใครนะหลายคนคงอาจจะดูเคยดูกัน
รับบท ชื่อแบงค์ครับเป็นแก๊งเพื่อนครับ
เป็นแบงค์
อือ
อ่าอ่า
แก๊งเพื่อนของเดี่ยวคือเป็นตัวหลักใน
หือ
character นั้นครับในเรื่อง
อืมอืม
อืม
คือหนังมันจะแบ่งเป็นสาม part นะครับก็คือของพวกผมจะอยู่ตอนที่สองฮะ
อ่า แล้ว character character ตอนนั้นของตัวเป็นไงมั้ง
ก็แบบปกติครับเป็นเฮฮาเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าเป็นเด็กวัยรุ่นทั่วไป
ใช่ครับผม
ซึ่งเปรียบกับทีนี่ก็ทียากกว่าเยอะเลยใช่ไหม
อืม
ยากกว่าเยอะเลยครับ
ต้องใช้อารมณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะเหมือนแบบตอนที่เล่นหนังเรื่องนั้นเนี่ยจะเป็นอารมณ์ที่แบบ
อือหือ
ไม่ค่อยอะไรมากแบบเฮฮาเน้นเฮฮาแบบสนุกสนุกไวๆแต่พอมาเนี่ยมันเหมือนแบบ
อืมอืม
ต้องมีการใช้อารมณ์การ อยู่ร่วมงานกับผู้ชายอะไรอย่างนี้
อืม <laughs> อ่ะฮะ
อยู่ร่วมกับพี่มาร์ทเนี่ยแหละฮะ
เอออ่าแล้วเล่นบทชายรักชายไปแล้วมีบทบาทอื่นที่อยากจะเล่นอีกไหม
หืมที่อยากเล่นนะฮะ
อืม
อยากเล่นแบบ
คำถามนี้นะ
หนังผีครับ
ผมอยากให้คนมาถามผมมากเลยว่านอกจากชายรักชายผมอยากเล่นบทอื่นอีกไหม
เออเออถาม
ตอบได้เลยว่าอยาก ไม่ขัดตัวแล้วยังไงยังไง ต่อต่อ
ครับ
หนังผีเหรอ
หนังผีครับ
อือหือ
แนวไหนแนวไหนเอาแบบยกตัวอย่างเรื่องที่อยากไปอยู่มาแนวแบบลัดดาแลนด์อย่างงี้ไหม
อืม ลัดดาแลนด์ก็ก็ดีครับแต่ไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ
ชอบชอบเรื่องไหนชอบเรื่องไหน
เรื่องชอบมากสุดก็ เออ เรื่องไหนวะ
มันยากนะที่เทชมีหนังคุณภาพเยอะมาก
ยากมากฮะเดี๋ยวนะฮะก็ชัตเตอร์กันครับ
อ่า ชัตเตอร์
อยาก
อืม
อ๋อ
ลองเล่นเป็นพี่อนันดาครับอยากรู้ว่าแบบ ความรู้สึกพี่อนันดาเป็นยังไงฮะ
<laughs> อ่าโอเค
อ่าประมาณนั้น
ค่ะช่วงนี้นะคะก็พูดคุยกับตัวมาเยอะแล้วนะแต่ว่าช่วงหน้าเรายังมาพูดคุยกันต่อนะคะแต่ช่วงนี้นะคะต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะคะใจดีนะคะ
ครับ
จี เอ็มเอ็ม
จี เอ็มแซดค่ะ
แซดด้วยนะครับสำหรับช่วงหน้าเนี่ยใครอยากโทรคุยกับตัวนะครับได้ด้วยทางรายการเราเปิดโอกาสให้คุยกันนะครับศูนย์ สอง หก ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ถึงสามนะจ๊ะ
ค่ะส่วนตอนนี้นะคะไปเบรกก่อนดีกว่าช่วงหน้ากลับพบกับ PlayGang Boys Meet Girls ค่ะ เฮ้กลับมาสู่ PlayGang Boys Meet Girls นะคะอยู่กับตัวนะคะจาก Hormone Special นั่นเองแต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันต่อเรามาอ่าน
อ่ะ
เอส เอ็ม เอส ดีกว่าพี่มาร์ชในหัวข้อที่ว่าสิ่งสิ่งนี้แหละที่เราขาดไม่ได้เลยสักวันหนึ่ง
ใช่ครับเขาก็ส่งมาเยอะแยะมากมายเลยเขาส่งมาว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้คือดูซีรีส์ Hormones วัยวาวุ่นจ้า
อ้ายถูกต้อง
อ่า เอส เอ็ม เอส นี้ก็ได้รับรางวัลไปเลยนะครับผมเป็นเสื้อยืด
ค่ะ
เอ ที เอ็ม รักเออร์เรอร์นะครับรวมถึงสองอัลบั้มด้วย
จะบ้าเหรอยังยังยัง
แหมส่งมาดีจริงๆเลยอันนี้แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เงินค่ะเพราะเดี๋ยวนี้ซื้อนั่นซื้อนี่เพราะเดี๋ยวซื้อนั่นซื้อนี่ไม่ได้ค่ะเพื่อนครับขาดไม่ได้เลยอันนี้ผมเห็นด้วยนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนทีวีครับถ้าไม่มีทีวีผมก็คงไม่ได้ดูช่อง
แต่ว่าถือว่าดีมาก อืม ค่ะ
Play จี ดี เอช on ในอันนี้ก็รับอีกรางวัลหนึ่งนะจ๊ะ
เหมือนส่งมาอวยนะเออ
ใช่ สติค่ะเพราะถ้าเราขาดสติเราก็จะดำเนินชีวิตได้อย่างลำบากค่ะ
เอ้ยนี่ด
อย่างนี้จริงมิสติของสตาร์นะครับ
ี ค่ะทางการมาก
การร้องเพลงค่ะ เพราะมันทำให้อารมณ์ดีและคลายเครียดได้
อืมใช่อ่ะก็ประมาณนั้นเนาะ
อืมแต่เนี้ย ผมต้องการขาดมากเลยการร้องเพลงเพราะ ไม่ไหวจริงๆนะ
<laughs> ก็ประมาณนั้นก็ส่งกันได้นะคะ รับรางวัลวันนั้นสามรางวัลเนี่ยคุ้มสุด
ใช่ถาม ถามตัวหน่อยละกันว่าสองสิ่งนี้เนี่ยตัวขาดไม่ได้เลย ตัวขาดอะไรไม่ได้ครับ
สองสิ่งนะครับ
เอ้ยไม่ไม่ของสิ่งนี้ผมก็พูดลิ้นพัน
อ๋อ ของสิ่งนี้อะฮะ
ไม่ต้องเครียดขนาดนั้นตัวไม่ได้สอบเออ relax relax
<laughs> โหของที่ขาดไม่ได้อะฮะ อืมของตัวเอาเป็นเงินแล้วกันนะครับ
ๆ
อ่า
อ่าเพราะเงินมันก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่เราต้องใช้การดำรงชีวิตในแต่ละวันนะฮะ
อืม
นี่
อืมถูกต้อง
ถั่วต้มเพราะติดคนสมัยนี้เงินซื้อได้ทุกอย่างครับผม
ใช่
อื
นี่
ม ประมาณนั้น
อ่ะ โอเคโอเค แต่เรามาถามตัวกันต่อแล้วกัน
ค่ะ
นี่ ตัวตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่สาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายมัธยมครับ
นี่อันนี้คือชื่อโรงเรียนเต็มๆเหรอ
อืม
ใช่ครับ
อืมคือเรียนเรียนตั้งแต่เด็กๆเลยไหมโรงเรียนนี้
เข้าโรงเรียนตั้งแต่มหนึ่งครับ
อืม
อือฮึเอาแล้วถามมันดีกว่าว่าอาจารย์ปกครองเนี่ยดุเหมือนในซีรีส์ไหม
อืมก็ดุแต่ไม่เท่ามาตัดผมนักเรียนในห้องฮะ
อืม
อ๋อ แล้วตัวเคยโดนอะไรบ้างไหม
ก็ก็ โดนบ้างฮะแบบ
อือฮึ
เรื่องลาสายหรือแบบเรื่องแบบเข้าแถวไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะชอบคุยในแถวอะไร
อืม
อ๋อเอาอย่างนั้นเขาทำโทษด้วยอะไรอ่ะ
อย่างเงี้ยฮะ ก็หลังเลิกแถวก็ให้วิ่งรอบสนามบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ
โห
อ่า อ่ะอ่ะตัวคิดยังไงบ้างว่าการมีอาจารย์ฝ่ายปกครองแล้วเขามาตักเตือนเราอย่างนี้ถือว่าแบบมีประโยชน์ต่อโรงเรียนไหมหรือว่าไม่ควรมี
โหครับตัวก็เมื่อก่อนเคยคิดว่าเอ้ยไม่จำเป็นฮะแต่พอตอนนี้มันเหมือนเราเจออะไรมาเยอะ
อืมอืม
อืม
เราแบบโตขึ้นก็คิดว่าเอ้ยสิ่งพวกนี้มันมีต้องมีฮะ
อืมค่ะ
แล้วมันก็จำเป็นมากด้วยเพราะว่า
อืม
ไม่งั้นเวลาเราทำอะไรไม่ดีอ่ะมันไม่มีใครมาบอกเราครับว่าเราทำอะไร
ครับ
อืม
ไม่ดีแล้วเราก็ไม่ได้รับบทลงโทษฮะ
อืม
ก็อยากให้มีไว้ฮะ
อือฮึถูกต้องที่สุด
อ่า อ่ะเรามาถามชีวิตในโรงเรียนของตัวหน่อยละกันให้
ครับ
ค่ะ
เปรียบตัวเนี่ยเป็น character หนึ่งใน character ในซีรีส์เรื่อง Hormones คิดว่า
ครับ
ตัวละครตัวไหนใกล้เคียงคุณมากที่สุด อย่าอย่าบอกว่าทีนะ <laughs> ผมหงายเลยนะ
พี่พัดกลัวอย่างงี้
เออ เออ
บอกว่าก้อยก็ได้นะโลกสวย
อืม
เออ
แต่คือก้อยเป็นผู้หญิงนะ
เออว่ะลืม
อ่า
แล้วไงต่อ
อืมคิดว่าเหมือน character ไหน
เอาเป็นผู้หญิงก็ได้นะเพราะว่า character แบบตัวอาจจะเป็นคนชอบจิ้นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะไม่เหมือนฝนเออ
ไม่ใช่ฮะ ก็
คุณรูปหลังผมไปนะเสี่ยวเลยนะ เราเล่นเราเล่นต่อต่อต่อ
ก็ถ้าเปรียบ character ไหนฮะก็ ไผ่ก็มีส่วนครับใน
อ๋อ เอาสแมเลยยังไงไงไผ่เป็น
นั่นไงนั่นไง
ฮะ
ไงเหรอ
ก็คือเหมือนเราอยู่โรงเรียนเงี้ยครับเราแบบเป็นคนใจร้อนนิดนึง
อ่า เอาไม่ถึงตอนเด็กๆหรือตอนนี้ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ
ก็ตอนนี้ก็ยังมีบ้างครับเล็ก
โอ้โหเออยังไงยังไง
ก็เหมือนแบบเวลาแบบใครมาพูดเล่นหรือรุ่นน้องมากวนๆอะไรอย่างงี้ก็จะแบบ
อือฮึ
ไม่ค่อยชอบก็จะโมขี้โมโหง่ายครับแต่ไม่
อ๋
อืม
ถึงขนาดแบบพูดแบบต่อยเลยอะไรอย่างงี้
อ อือฮึ
ไม่เหมือนไผ่ที่แบบมาปัง
ซัดเลยครับไม่ใช่
เออขอเข็ม
ไม่ขนาดนั้นใช่ไหม
ไผ่ก็ ขอเข็มหน่อยได้ไหมอ่ะ
<laughs>
นี
เอ้ยกันเล่ยอ่ะถามดีกว่าอยู่ในโรงเรียนมาก็นานแล้วใช่ไหมต้องมีวีรกรรมอะไรแสบๆบ้างสิถูกปะ
เนี่ย ครับ
อืมอืมอืม
อืม
ช่วยเล่าสักอย่างสองอย่าง
เอาแบบแสบที่สุดในชีวิตที่เคยมีมาเลยดีกว่า
โหแสบสุดเลยอะฮะ
ครับ
เอ่อ มันคือแบบเวลาเข้าโรงเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันจะมีสมุดเช็คชื่อแล้วก็เขียนใบ
อืม
อือฮึ
พฤติกรรมของโรงเรียนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วคือพวกผมเนี่ยเมื่อก่อนเป็นคนที่แบบ ทำแบบพฤติกรรมในห้องไม่ค่อยดีแบบคุยเยอะแบบอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแบบพออาจารย์แบบกำลังจะออกจากห้องปุ๊บ
ชอบทำอะไรในห้องเรียนอ่ะเหมือนเหมือน
คุยครับคุยคุย
อ๋อ
นึกว่าเหมือนสไปซ์
<laughs> ห้องชีวะฮะห้อง
แร
เออ
ง
ชีวะ
ห้องชีวะห้องชีวะ
<laughs> ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
อ่ะอ่ะ
ฮะก็แบบเขียนว่าแบบไม่ตั้งใจเรียนเล่นอะไรเงี้ยครับคุยเยอะอะไรอย่างงี้
อือฮึ
ครับ
พอหมดคาบปุ๊บพวกผมก็จะไปเอาเอาสมุดนั่นแหะแล้วก็มาใช้ลิควิดลบ
อืม
อืมฮะแล้วก็โดนโดนเลยฮะ
อืม เออ
แล้วแล้วพวกอาจารย์เขาไม่รู้เหรอ
ครับ
ว่าเป็นลิขิตมันก็ชัดซะขนาดนั้น
<laughs> ก็ตอนนั้นยังเด็กไงฮะก็ทำไปไม่ได้
อ๋อยังเด็กอยู่
อ๋อ
คิดอะไรครับ
อ่า
อืม
ถามหน่อยละกันหลายคนคงอยากรู้ว่าอายุยังน้อยอยู่เลยไปกินอะไรมาทำไมตัวถึงสูงขนาดนี้คุณสูงขนาดตอนนี้
อืมร้อยแปดสิบสี่ครับ
โห
ถือว่าสูงสูงที่สุดในกองฮอร์โมนเลยไหม
เอ่อพี่ต่อสูงกว่าครับ
แนะนำเราหน่อยเราอยากสูงบ้างไม่รู้ทันหรือเปล่า
เออ ผมนี่แทบหน้าหงายเลย
ผมว่าไม่อะนะ
ไม่ทันแล้วเหรอ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
เออทำไมถึงสูงจังผมอยากรู้ด้วยเนี่ยทำกินอะไรอ่ะ
ตอนเด็กๆแม่แบบให้กินนมเยอะครับ
อืม
อืม
แบบปกติคนกินข้าวกินกับน้ำผมกินกับนมฮะ
กินข้าวกับนม
ดีมาก
ใช่ฮะก่อนนอนก็กินอีกแก้วหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้วก็นอนแบบนอนเร็วมากสามสี่ทุ่มเนี้ยนอนแล้ว
อือ
อืม
ใช่
หือ
ก็เลยโตตัวฮะเอ้ยตัวโตฮะ
อ่า ก็เมื่อกี้ก็เลยบอกว่าโตแต่ตัวครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แต่อย่างอื่นเนี่ยไม่โตนะผม
ไม่ถึงอะไรครับพี่มัด
อะไรล่ะก็คุณบอกว่าอะไรไม่โตอ่ะ
แขนแขนเปล่า
แข
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แขนนี่ไงแขนเล็กแขนเล็กนะ
เหมือนจะสื่อไปไหนกันนะสองคน
เออ
อ่า
นี้
อ่าถามในซีรีส์หน่อยละกันว่าตัว
อ้าว ค่ะ
ครับ
เราเนี่ยสนิทกับใครมากที่สุดตัว ในกองในกอง
สนิทกับใครมากที่สุดนะฮะก็คงเป็นใครไปไม่ได้นะเบลเนาะ
อืมใครคะ
นอกจาก คุณนะครับพี่มาร์ท
ขำอะไรกันน่ะอะไรอ่ะ
ทำไร
อ่ะต่อต่อทำไมสนิทกับผมอ่ะ
ทำไร ก็แบบ
เออเพราะอะไรเพราะอะไรผมมีดียังไงอยากรู้อยากรู้
เวลา เออ <laughs> ก็ไม่ใช่ครับเป็นเพราะเวลามีถ่ายฮอร์โมนเงี้ย
อ่
เออ
ผมว่ามีถ่ายกับพี่มาร์ทเยอะสุดเลยใช่ไหมฮะ
า ค่ะ
เออ
ก็มีโอกาสได้เจอกันเยอะมากกว่าคนอื่น
อืม
อ๋อก็เลยเริ่มหลงรักพี่มาร์ชแล้วจริงๆแล้วอ๋ออ๋อโอเค
ครับ สนิทครับเบลสนิทครับสนิท
เออ พอมาฟังเขาพูดถึงเราก็อย่างนี้ก็เขินนะ
เอ้
เออ
เออเอ้ยพี่มาร์ทเขินผมเหรอ
ย อะไรเนี่ยสองคนนี้
ให้ตายเถอะ
อ่ะตอนนี้เรามีสายเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะพลอย
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะน้องพลอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พลอยโทรมาจากไหนเอ่ย
ปาจีนค่ะ
โอเค
อ่าปราจีนน้องพลอยวันนี้มีอะไรจะถามน้องตัวครับ
ค่ะอยากถามพี่ตัวว่ารู้สึกยังไงคะที่ได้เล่นเรื่องฮอร์โมนอะค่ะ
อืม
อืม ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานกับนักแสดงที่มีคุณภาพแล้วก็ผู้กำกับที่มีชื่อเสียงครับ
อืม
ครับ
ผู้กำกับก็มีคุณภาพด้วยเอ
ใช่ครับ ก็ถ้าไม่มีคุณภาพก็ไม่ได้ชื่อเสียงนะครับพี่มา
เออ
ว้าวเอออ่ะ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 
อ่า
พูดได้ดีพูดได้ดี
ครับ
แล้วไงต่อคะ
แล้วก็ยังถามว่าเตรียมตัวยังไงกับเรื่องนี้อะคะ
อะอะไรนะฮะ
จะถามว่าเตรียมตัวยังไงกับเรื่องนี้อะคะ
เต็มตัวยังไงครับตัวครับ
เตรียม ก็ตอนแรกใช่ไหมครับที่พี่ยงเขาบอกว่าเออแบบมันต้องมีฉากแบบอย่างนี้กับผู้ชายนะ
อ่าตัวก็เลยไปฝึกกับผู้ชายมาสิบกว่าคน
ไม่จริงครับไม่จริงฮะ
ไม่จริงรูปหลังผมอีกแล้ว เออ
แล้วไงต่อคะ
ครับคือตอนช่วงแรกเนี่ยนะฮะ
เมื่อกี้ตีผมอีกแล้ว
ยังไงอะตัว
เออ ตัวเขินอยู่ ตัวเขินตัวเขินทำไมถามจริง
หน้าแดงเลยอะตัวใจเย็นก่อน
เออ ตัวเขินตัวเขินอะไรเออ
อ่ะ ครับกลับมาตอบคำถามก่อนนะ
อ่ะอ่ะไม่เขินไม่เขิน
ครับก็ช่วงแรกที่ได้รู้ว่าเล่นอย่างนี้ฮะพี่ยงเขาก็แนะนำว่า
เออ เออ อ่า เขิน
อะไรกันวะสองคนนี้
ไม่
ตัว
ตัวเป็นคนที่แบบผมมองหน้าไม่ได้มันจะเขินไม่รู้มันเป็นไร
เดี๋ยว แกทำสมาธิก่อนตัวตอน
เออ
อ่ะไม่เลิกแกล้งกันดิเลิกแกล้ง
นี้
โอเคโอเค
ครับพี่ยงเขาก็ให้ไปดูคลิปครับของพี่เต๋าพี่คชาในบ้าน เอ เอฟ
อย่าจ้องอย่าจ้อง
แต่ต้องผมดิ
วันนี้พลอยเขาแบบไม่ได้คำถาม
โอเคโอเค
ไม่ได้คำตอบอ่ะ
ดูคลิปพี่เต๋าพี่กระชาแล้วไงต่อ
ครับก็แบบศึกษาว่าเอ้ยอารมณ์ของเขาเป็นยังไง <laughs> เวลาอยู่ด้วย
อ๋อ
เออ
กันนะแล้วก็
ครับ
อ่านบทดีๆครับแล้วก็ทำสมาธิก็นึกถึงตัวเราให้เป็น character ดี
เออ
เฮ้ยคุณจ้องหน้าผมไหมอ่ะพี่มาร์ท
เออเออเอออ่าโอเคน้องพลอยนะไปดูเต๋าคชาตัวกระเด
ค่ะ
หนูอยากหนูอยากจะบอกว่าวันนี้พี่โจกับพี่เบลน่ารักมากเลยค่ะ
ครับ เอาละพี่มาร์ทอะฮะ
เออ
ว้าว อืมคืออะไรเหรอ
ไม่ไม่รู้
น้องน้อง
ไม่รู้อะ
เมื่อกี้พลอยพูดใหม่ดิ เอ๊ะเดี๋ยวนะเราไม่มีฉากอะไรกันเลยนะ
อ๋อ เฮ้ยเบล
อะไรนะ
พี่มาร์ทหล่อค่ะ
อ๋อ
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 มันแน่นอนอยู่แล้วครับเอ้ยน้องพลอยขอบคุณที่ชมนะเออ
อ่าพลอยขอบคุณที่โทรมานะคะ
เพราะเพราะเพราะอย่าลืมติดตาม Hormones The Series ด้วยนะจ๊ะ
วันเสาร์นี้ห้ามพลาดนะครับ
ค่ะ
สี่ทุ่มนะ
ครับผมมากคร
สี่ทุ่ม
บ๊ายบั
บ
นะ
าย พลอยแบบค่ะเอ๋
โอเค
อ่า
อ่าตัวเลิกเขินยัง
มาถามกันต่อดีกว่า
ไม่ไม่ไม่เคย
ไม่ไม่เขินแล้วนะ
ไม่เคยแล้วนะ
อ่าให้เผาเพื่อนนักแสดงในฮอร์โมนคนหนึ่งแล้วกันอยากจะเผาใครครับ เดี๋ยวตัวคุณคุณอยากเขินไหมถ้าคุณเผาผมก็มองหน้าคุณให้เขินนะ
ไม่น่ามา
อ๋อเดี๋ยวผมมองหน้าเบลก็ได้อ่า
อ่า
อยากเผาใครครับ
พี่มาครับ
ทำไมต้องมาเผาผม
เอาสนิทที่สนิทที่สุดแล้ว
โอเคโอเควันอื่นมีใครเผาผมไหมเนี่ยมีป่ะเบลเบลมีป่ะ
มีปะเบลมีปะ
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
ไม่เจอนะ
ดีรอดรอด
อืม
แต่รอฝนนะรอฝน
อ่าโอเค
ครับก็คืออย่างนี้นะเบลเวลาอยู่ในกองเนี้ยตู้ถ่ายกับพี่มาร์ทบ่อยนะ
อืม
เราก็
อืม
พี่มาร์ทเนี่ยเป็นคนไม่รู้ทำไมนะ
อ่า
เวลาเลิกกองก็เข้าใจว่าในในซีนเนี่ยอากาศมันร้อนมันมีไฟนะ
อ๋อ
เออ
ทำไมแกเขินพี่พอเหรอ
ตัวเป็นไรทำไมผม ผมพิธีกรผมก็สัมภาษณ์ตัวผมก็ต้องมองหน้าคนแขกรับเชิญเนาะ
แต่คงไม่ต้องจ้องขนาดนี้ก็ได้นะ
อ่าโอเคผมมองผมมองโอเคอ่ะ
ครับ
อ่า
ก็ อย่างที่บอกไปครับเวลาถ่ายเสร็จมันอากาศมันก็ร้อนใช่ไหมนักแสดงก็มีเหงื่อ
อ่า
เออ
พี่มาร์ทก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเวลาเข้าห้องแต่งตัวผมอยู่กันสองคนก็เอ้ยไม่เข้าใจว่าจะทำทำไมอ่ะก็คือเบลรู้ป่ะฮะคืออะไร
อ่า
ค่ะ
ถอดเสื้อครับ
ทำไมคะ ถอดเสื้อ
ถอดเสื้อแล้วโอ๊ยโดนร้อนว่ะ ตัวร้อนปะ
พี่มาร์ชถอดเสื้อให้ให้ตัวดูเหรอคะ
เดี๋ยวประเด็นคือเนี่ยคือตัวคิดเข้าข้างตัวเองมากผมอยู่กับพี่ผมอยู่กับกันผมอยู่กับพี่ไม่เขาก็ถอด
ใช่ฮะ ไม่แต่หมายถึงถอดอยู่กับผมถอดบ่อยไง
คิดเข้าข้างตัวเองมั้ง
อ้าวเอาแล้วไง
หลอกตัวเองไปปะวะ
เอาแล้วไงอ่ะขอความจริงพี่มาร์ช
เข้าใจว่าอารมณ์อ่ะผู้หญิงเข้าข้างตัวเอง
อ่ะฮะ
เหมือนผู้หญิงเข้าข้างตัวเองอ่ะตัวเหมือนแบบก็
อะ ผู้หญิง
เออ
แบบว่าอุ้ยผู้ชายเขามาแบบเดินยั่วฉันอะไรเงี้ยประมาณนี้ว่าผู้ชายเขามาถอดเสื้อยั่วฉัน
คืออินกับบท
เฮ้ยเหรอ
อินกับบทใช่ไหม
ต้องพูดงั้นเหรอเบล
คิดคิด character อยู่
อ๋อ keep character
เออ
เออสองคนนี้แปลกๆนะสองคนนี้
ครับผม
อ่ะตัวถามถามเอาเขาหมดซีเรียสแล้วไม่แกล้งแล้ว
ฮะ ครับ
ตัวของตัวเนี่ยได้อะไรบ้างครับจากการเล่นซีรีส์เรื่องนี้ Hormones วัยวาวุ่นครับ
ไม่ถึง feedback หรือแบบประสบการณ์
ใช่ไม่ไม่ได้ได้
จากการทำงาน
ประสบการณ์
ทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่เคยแล้วไม่เคย
อ่ะต่อเลยตัว
ครับก็
อ่า
อย่างแรกเลยที่ได้รู้ว่า เวลาเราต้องตั้งใจทำอะไรมากๆเราควรมีสมาธิกับมันมากๆ
ค่ะอ่ะมองมองหน้าฉันมองหน้าฉัน
เนี่ย เหมือนตอนนี้เหมือนตอนนี้เขามีสมาธิอยู่ผมงงว่าตัวจะเขินทำไมอ่า
มองหน้าฉัน
ครับก็ต้องมีสมาธิแล้วก็ตั้งใจทำสิ่งที่เราต้องทำอยู่ก็คือบทกับการแสดงให้เต็มที่ครับ
อืม
อืม
ทำอยู่นะ
เออ
ทำอยู่นะ
ทำไมจ้องเราไม่เขินวะ
ไม่เคย
ทำไมมาร์ทเขิน
ตัวเขินผู้ชายคิดดู
เฮ้ยนอกเรื่องนอกเรื่อง
เออ
ครับก็ได้ความตั้งใจแล้วก็สมาธิจากการทำงานมาปรับใช้
ค่ะ อือหือ
อืม
เนี่ยการเรียนครับการอ่านหนังสือของเราก็มีสมาธิในการอ่านหนังสือมากขึ้นแล้วก็โฟกัสกับจุดที่เราคิดว่าเออเนี้ยออกสอบเหมือนกับ
อืมอืม ครับ อืม
บทที่เออซีนเนี้ย ต้องการอารมณ์ไหน
อือ
ครับ
อย่างนี้ครับ
หือ
อ่าเรามาพูดถึงการร่วมงานของพี่ยงหน่อยเป็นงานแรกใช่ไหมที่ร่วมงานพี่ยง
เป็นงานแรกครับ
เป็นไงบ้างครับทำงานพี่ยงยากไหม
โหยากฮะ
อ่าอ่าแล้วพี่ยงเป็นไงบ้างเขาสอนอะไรเราบ้างครับ
พี่ยงสอนทุกอย่างฮะ
อืม
ทั้งแบบ ความ
สอนทุกอย่างเลยเหรอ
เกี่ยวกับการแสดงครับพี่วัดการ
เอาเกี่ยวกับการแสดง
อ๋อ
แสดงนะ
โอเคโอเค
ครับ
อ่า
ก็สอนเรื่องแบบความอดทนอะไรอย่างนี้ว่าแบบเออเป็นนักแสดงอ่ะเราต้องเหนื่อยมันเหนื่อยมากอยู่แล้วครับแต่แบบ
อ่า
เราก็ต้องเต็มที่กับมันเพราะเราเลือกที่จะทำมันแล้ว
อืม
เราก็เรื่องงานแสดงแบบถ้าไหนมันไม่ดีพี่องค์เขาจะเป็นคนที่ไม่ปล่อยผ่านฮะ
ค่ะ
อืม
ก็จะคอยปั้นเราจนกว่าจะได้ครับ
ครับ
ครับผม
อืม
อ่าแล้วฉาก love scene กับผู้ชายนี่พี่ยงสอนคุณตัวยังไงครับ
เอ่อก็เข้ามาบีบผมฮะว่าเอ้ยแบบกูเข้าใจนะว่าจูบกับมาร์คมันแบบ
อ่า
อ่า
เรื่องแบบนะ
อ๋อเอ้ยเนี่ยผมประทับใจมากผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยตอนที่พี่พี่ยงนะครับเขาสอนตัวในฉากที่ตัวต้องอ้วก
ค่ะ อือหือ
ผมชอบมากมากพี่ยงสอนให้ตัวอ้วก
สอนยังไงอ่ะ
แบบ <laughs> เออผมเป็นพี่ยงไงนะตัวตัวมันต้องอย่างนี้นะมันต้องอย่างนี้ แล้วพี่ยงก็แบบ นี้ไปเรื่อยๆเว้ยตัวพี่ยงเขาจะอ้วกจริงๆอ่ะ
อ๋อ
เขาทุ่มเทมาก
เหรออ่ะแล้วแล้วฉากจูบเป็นไงบ้างเล่าหน่อยได้ไหมอ่ะอยากรู้
เออ อืมอืม
หมายถึงอารมณ์อะฮะหรือว่าความรู้สึก
ใช่ ความรู้สึกอะไรอย่างงี้ก็ได้
อ่า
โหเอาจริงๆถ้า
ถ้าตอบว่ารู้สึกดีนี่ผมหงายเงิบเลย เออ
ไม่แน่นอนอะพี่ครับ
เออเออจับไหล่ผมอีกแล้ว
ฮะก็ รู้ตั้งแต่ตอนมา casting แล้วครับว่าพี่โอ๊คบอกว่าเออบทเนี้ยมันมีฉาก
ครับ
love scene นะ
อืมอืม
แต่พี่จะไม่ทำถึงขนาดแบบมีอะไรกันมากสุดก็คือ
โอ้ย
มากสุดก็คือจูบ
โอเคแค่นั้นผมก็เหนื่อยแล้วครับผม
ผมก็หนักแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับก็ถามว่าเออเราโอเคไหมผมก็คิดพักหนึ่งครับแล้วบอกถ้ามันเป็นงานผมยินดีที่จะทำให้เต็มที่ครับพี่
ครับ โอ้ยคำพูดนี้ครับ
นี่
ครับ
นี่คือสวีทนักแสดงที่ดีนะคะ สุด
อืม
ครับ
ยอดมาก อ่ะ สุดท้ายนี่แล้ว ให้ฝากผลงานถึงซีรีส์นี้หน่อยว่ายังไงควรจะดูแนะนำยังไงกับน้อง
ดูยังไงช่องทางการติดต่อ Facebook Instagram อะไร Twitter เอาหมดเลยครับ
ได้เลยครับผมก็อยากให้น้องๆวัยรุ่นทุกคนนะครับติดตามกันนะครับเพราะว่า พวกนักแสดงทุกคนทั้งทั้งทีมงานก็เต็มที่กันมากครับก็เหนื่อยกันมากด้วยครับแล้วก็ผมเชื่อว่าซีรีส์เนี้ยจะทำให้ทุกคนได้รู้อะไรที่ไม่เคยรู้มาก่อนทั้งพ่อแม่ครับก็อยากให้พ่อแม่มานั่งดูกับลูกเนี่ยครับจะได้รู้ว่าเวลาผมอยู่โรงเรียนเนี้ยเวลาทุกคนอยู่โรงเรียนเนี้ยเป็นยังไงฮะ
ครับ
ๆอืม
จะได้เข้าใจความรู้สึกลูกในบางทีที่เถียงกันแล้วไม่เข้าใจครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่องทางการติดต่อก็มี Instagram Facebook แล้วก็ Twitter นะครับ Hashtag Hormone The Series นะครับ มี S ด้วยนะครับผม
Hormones
Hormones
The Series
The Series
Series
นี
ครับ
่
เออ ซึ่งตอนนี้ยอด Facebook Page ก็ปาไปห้าหมื่นแล้วนะ
ถ้า ห้าหมื่นกว่าทะลุหกหมื่นแล้ว
ห้าหมื่นแล้วนะ
อย่างที่บอกไปต้นรายการว่ายอดวิวใน
ครับ
YouTube ตอนหนึ่งเนี่ยหนึ่งล้านกว่าแล้ว
ครับผม
แล้วเขาบอกว่าใน Twitter เนี่ย พี่ยงนะชอบมาอ่านอ่าเขาเรียกว่าคอมเมนต์จากคนดูเยอะมาก พี่ยงไล่อ่านทุกอันเลย
ค่ะ
ก็แฮชแท็กกันมาเยอะนะครับ Hormone The Series เดี๋ยวพี่ยงเนี่ยไปอ่านแล้วก็ตอบคุณเลย
ใช่แล้วอ่ะส่วนวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณตัวมากเลยค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ครับเบลครับพี่มาร์ค
ครับ ยังไงก็อย่าลืมรอติดตามลีลาของทีนะครับ
ค่ะ
ที่จะวาดลวดลายบนเตียง
เออ
เสาร์นี้แล้ว
เสาร์นี้ครับ
ว่าจะเร่าร้อนและรุนแรงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเล่นเกมกันกับ
ค่ะ
PlayGang Boys Meet Girl ครับ